มันคอเล็กก็จริงไงแต่มันก็ อูมมาจน ขนาดมองงี้ว่าใหญ่แล้วอะ
นี่ไงซูมเข้าไป
มดแดงเยอะครับผม ให้ผึ้งต่อยดีกว่านะฮะดีกว่ามดแดงกัดนะครับโอ้โห มดส้มนะครับ หัวน้ำเบ้อเร่อเลยนะฮะ ตอนนี้ถ่ายมากไม่ดีนะครับมดแดงเต็มตัวหมดนะฮะ หัวมดแดงมากกว่าผึ้งครับ ผึ้งต่อยดีกว่านะฮะ ขอตีก่อนครับผม